นี้รู้ป่ะ อันนี้รู้ป่ะ อันนี้รู้ไหมว่าใคร 3 2 1 คิดในใจนะ เอาตอบแฟนๆปารีสหวานหมูเลยใช่ไหมกับภาพนี้นะครับเนย์มาร์แล้วก็ประธานเป้งแล้วนะครับผม8 บิตเนี่ยถึงมันจะไม่ได้รายละเอียดเยอะนะแต่ผมว่ามันพอจะสื่อได้เนอะมันมีเสน่ห์เนาะเอาแฟนหงถ้าตอบไม่ได้นะตีมือหักเลยนะเอาใคร 3 2 1ตีมือหักนะเยอร์เกนครอปมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมมันก็ต้องมีแหละครอปนะ และตัวนี้ตัวที่ 10 ลองทายมาอันนี้ค่อนข้างจะยากนะผมบอกเลย 3 วิ 3 2 1 ตอบเซกิโอรามอสใครบ้างใครถูกครบ 10 ตัวบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยว่าถูกหมดเลยอะไรเงี้ยพิมพ์มาบอกกันได้ปะหรืออาจจะถูกไม่ครบ 10 ก็ได้นะ ก็พิมพ์มาบอกได้และชอบไหมคอนเทนต์8 บิตแบบเนี้ยมันมีอีกหลายตัวที่น่ารักมากๆนะแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายนะอยากให้มาเป็นสีสันวงการฟุตบอลเผื่อทุกคนยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเนาะและเชื่อเถอะคอนเทนต์แบบผมเนี่ยมันหลุดโลกมาก ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับผมหัวฟูดูบอลนะทุกคน หรืออยากเห็นนักบอลคนไหนเป็นตัวการ์ตูน8 บิตอีกคอมเมนต์มา ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่อง